รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สะดวกสบายเหลือเกิน ฟอร์จูเนอร์ โอ้โห
มาแล้
นายแน่มาก
ว ยอด
สบายป่ะ
สบายมาก
โอ้ยวันนี้เรากินแรงผู้หญิงมาผู้หญิงขับรถ
ทักทายคุณผู้ชมก่อนดีกว่า
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Motorsport Thailand เร็วแรงชัดเจน และเราก็ยังอยู่ที่สนามที่นี่
แล้วผมคือใครรู้ท่านผู้ชมจำไม่ได้ต้องแย่แล้วผมคือนายบุญส่งชัยสิทธิ์วาทิน
และหนูดาวพราวพิชาบุญสมค่ะ
น้ำ
วันนี้ก็ยังอยู่ที่สนามช้าง International Circuit หรือว่าที่ข้างหลังเลย Destination of Speed โอ้โห
มันเป็นหนึ่งโลโก้ของสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ค่ะ
โอ้ยในสนามนี้มีเรื่องราวที่จะต้องนำเสนอกันมากมายแต่ก่อนจะไปพบกับเรื่องราวต่างๆนั้นเราไปพบกับข่าวการแข่งขันข่าวร้อนๆมาอีกแล้ว
ร้อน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 
เป็นเรื่องราวของนักแข่งมือใหม่มือเก่าและที่สำคัญครับปิกอัพเพียบไปเลยครับนิโตะ 3K มาข่าวแรกครับการแข่งขันนิโตะ
ค่ะ เพียบ ป้าย
3K KC Racing Car Thailand ครับ นี่เป็นเรื่องราวของสนามที่ 5 พิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ ผู้ให้การสนับสนุนมากันครบทีเดียวไม่ว่าจะเป็นยางนิโตแบตเตอรี่ 3K แล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนมากันครบครับทีมแข่งนักแข่งสนามนี้ผู้ชมเต็มสนามพีระเลยครับแล้วก็รถจอดกันแน่นที่สุดครับเป็นรายการขับเลสที่มีผู้คนเยอะมากครับในสนามพีระแห่งนี้ครับแข่งขันกันไปเมื่อวันที่ 7 8 9 ที่ผ่านมานี่เองครับ รุ่นแรกครับการแข่งขันอีซูซุ One Make Race ครับ เป็นการแข่งขันระหว่างรถกระบะ One Make Race รุ่นเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ แล้วก็มากันครบเลยครับไม่ว่าจากชลบุรีต่างจังหวัดเม่นี่คือภาพการแข่งขันทั้งหมดเป็นไฮไลท์ครับเรามานำเสนอให้ชมกันเป็นข่าวที่ผ่านมา สนามนี้สนามที่ 5 ครับจะไปปิดกันที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์กับสนามที่ 6 และก็เปิดไฟรับธงลูกแบนที่เรียบร้อยครับคะแนนเก็บ ก็เริ่มสะสมไปครับสนามท้ายที่บุรีรัมย์ตามชมครับ ยังไม่พอครับเรามาต่อด้วยการแข่งขันในรถยนต์รุ่น Retro Japan Retro กับยูโรครับ ที่ในกลุ่มของ BMW Volkswagen Ford และตามมาด้วยรถ Japan ครับดัตสันโตโยต้า BMW ครับ E30 ครับเป็นรถยอดฮิตของยูโรค่ะ รายการนิโต 3K KC Racing Car Thailand Championship ครับ แล้วก็มีหลายรุ่นทีเดียวตามต่อครับเราจะนำภาพมาชมกันแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่ง ตามด้วยกระบะฟูลเลสครับเป็นการแข่งขันของบรรดากลุ่มชั้นเทพทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นมือวางอันดับ 1 2 3 4 5 ในประเทศไทยครับ ต่อสู้กันในเชิงของรถปิกอัพ และผู้ที่สามารถคว้าแชมป์ตลอดกาลนั่นก็ไม่ใช่ใครครับเจ้าของเลสซิ่งเว็บครับ เก่ง เลสซิ่งเว็บครับวริศอ่อนระยับก็สามารถที่จะรักษาตำแหน่ง จากฝูงได้ครับเมื่อจบการแข่งขัน ตามมา อีกหนึ่งรุ่นครับรุ่นนี้ครับว่ารุ่น Open Unlimited รุ่น Pro ครับแรงยังไงก็เชิญครับจะขับ 4 ขับ 2 ขับหน้าขับหลังเชิญนี่คืออีกหนึ่งเสน่ห์ครับของรายการ Nitto 3K KC Racing Car Thailand Championship ครับ มากันครบครับไม่ว่าจะรถขับเคลื่อน4ล้อ2ล้อหน้า2ล้อหลัง เขาเรียกว่า Open Unlimited นี่คืออีกหนึ่งรุ่นครับที่มีรถแข่งขันกันมากทีเดียวในรายการ 3K หรือ Nitto 3K KC Thailand Racing Car
โอ้โหพี่น้ำรถเยอะมากๆเลย สนุกมากๆ
ผู้ชมครับ มวลหมู่ทั้งหมด กระบะ one make race car ขับ
ค่ะ
รุ่นนู่นรุ่นนี่ขับหลังขับสี่
<laughs> ค่ะ
มาที่นี่แน่นอนครับ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์
ค่ะ
นั่นคือเรื่องราวของนิโต 3K ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ตอนนี้เราไปพักดูสิ่งที่น่าสนใจ
เดี๋ยว ผู้ชม อย่าเพิ่งพัก
อะไรคะทำไมอ่ะ
ลืมบอกไปหนึ่งเรื่อง สัปดาห์หน้า ที่นี่
ค่ะ
ผู้ชมครับ
มีอะไรน่าสนใจอ่ะ
ฮ่องกง
ฮ่องกงแล้วอะไรอ่ะ
มาเก๊า
มาเก๊า
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
สิงคโปร์
สิงคโปร์ล่ะ
ไต้หวัน
ไต้หวัน
ไทย
ไทย
Touring Car in Asia และ อย่างที่บอกไว้ Road Sport 4 ชั่วโมง endurance ครั้งแรกที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์
ค่ะ
พลาดไม่ได้นะสัปดาห์หน้าใครอยู่ใกล้
โอ้โห
โคราช
ค่ะ
หนองกี่นางรอง
จ้ะ
สุรินทร์ศรีสะเกษอุบล
จ้ะ มาเลย
พัทยา
ไม่ว่าอยู่ไหนมาได้หมดดีกว่า
หัวหิน มาหมดแน่นอนที่นี่ครับ เปิดรับทุกคนในประเทศไทยครับ
ใครอยากดูแบบนี้เจ๋งๆมาได้ในอาทิตย์หน้า แต่ตอนนี้ไปพักก่อนดีกว่านะน้ำ
จ้า ดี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 
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามีอะไรที่น่าสนใจกว่านี้อีกเยอะ อย่าพลาดค่ะ
เยอะเยอะ